สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับจาก STE IT Channel ครับ คลิปนี้มีวิธีมาแนะนำกันนะครับ จะเป็นวิธีการ ตั้งค่านะครับให้ตรวจสอบแท็ก ที่เพื่อนเราแท็กเข้ามานะครับ ก่อนที่จะโพสต์ลงหน้า เฟซของเรากันนะครับ ก็ในคลิปนี้จะทำผ่านในส่วนของแอปพลิเคชัน Facebook ที่มือถือของเรากันนะครับ ส่วนวิธีการและขั้นตอนในการ ตรวจสอบจะ เป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันได้เลยนะครับ เริ่มต้นนะครับไปให้ทุกท่านนะครับเข้าไปยังส่วนของแอปพลิเคชัน Facebook กันได้เลยนะครับ เมื่อเข้ามาในส่วนของแอปพลิเคชัน Facebook แล้วนะครับ ก็ให้เราเข้ามายังในส่วนของหน้าโปรไฟล์ของเรากันนะครับ ก็หน้าโปรไฟล์เราก็ประมาณนี้นะครับ เมื่อเข้ามาในส่วนของหน้าโปรไฟล์แล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไป ก็ให้เราทำการเลือกไปในส่วนของจุด 3 จุดนะครับ ที่จะเป็นในส่วนของการตั้งค่า โปรไฟล์กันได้เลยนะครับ หลังจากที่คลิกแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของหน้าการตั้งค่าโปรไฟล์กันนะครับ เมื่อเราเข้ามาในส่วนของการตั้งค่าโปรไฟล์แล้วนะครับ ก็ในส่วนของขั้นตอนถัดไปก็ให้ทำการเลือกไปยังส่วนของแท็บเมนูนะครับ ที่เขียนว่าตรวจสอบโพสต์และแท็กกันได้เลยนะครับ หลังจากที่คลิกแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของการตรวจสอบโพสต์และแท็กกันนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ให้เราเลือกไปยังส่วนของแท็บ เมนูนะครับที่อยู่ด้านหลังนะครับ ก็ ที่จะเป็นในส่วนของการตั้งค่ากันนะครับ ก็ให้ทำการคลิกไปที่ในส่วนของการตั้งค่ากันได้เลยนะครับ หลังจากที่เราคลิกในส่วนของการตั้งค่าแล้วนะครับ ในส่วนของขั้นตอนถัดไปก็ ให้เราทำการ เลื่อนในส่วนของปุ่มนะครับ เพื่อที่จะตรวจสอบแท็กกันได้เลยนะครับ โดยที่เลื่อนปุ่ม ตอนแรกจะเป็นสีเทาประมาณนี้นะครับ ก็ให้ทำการเลื่อนปุ่มกันได้เลยนะครับ หลังจากที่เราเลื่อนปุ่มแล้วนะครับ ในส่วนของปุ่มนะครับ ก็จะเปลี่ยนไปเป็นสีน้ำเงิน ประมาณนี้นะครับ ก็แสดงว่าเราได้ตั้งค่าในส่วนของการตรวจสอบแท็กเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับในคลิปนี้คลิปแนะนำวิธีการ ตั้งค่าตรวจสอบแท็กนะครับ ที่เพื่อนหรือใครก็ตามนะครับที่แท็กมา ก่อนที่เราจะโพสต์ลงหน้า Facebook ของเรากันนะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็สำหรับผมนะครับในส่วนของ STE IT Channel นะครับ ก็ต้องขอบคุณและสวัสดีทุกท่านนะครับ และก็เตรียมพบกับในส่วนของ คลิปวิดีโออันใหม่กันได้เลยนะครับ